อันว่ามนทั้งหลายมีอันไม่สาธยายเป็นมลทินอันว่าเรือนทั้งหลายมีอันไม่มันเป็นมลทินอันว่าความเกลียดคร้านเป็นมลทินของผิวพรรณย่อมเป็น อันว่าความประมาทเป็นมลทินของบุคคลผู้รักษาอยู่ย่อมเป็นดังนี้ ในบททั้งหลายเหล่านั้นนะอันว่าบทนี้ว่าอสัชชายมลาดังนี้เป็นต้นอันข้าพเจ้าจะกล่าว อันว่าปริยัติอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าอันว่าศิลปะอย่างใดอย่างหนึ่งเมื่อบุคคลไม่สาธยายอยู่ ไม่ตามประกอบอยู่ย่อมเสื่อมสูญหรือว่าย่อมไม่ปรากฏมีระหว่างออกแล้วเหตุใด เพราะเหตุนั้นอันว่าพระดำรัสว่าอสัชชายมลามันตาดังนี้อันพระผู้มีพระภาคตรัสแล้ว อันหนึ่งชื่ออันว่าเรือนของบุคคลผู้อยู่ครองซึ่งเรือนผู้ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้วไม่กระทำอยู่ซึ่งกิจทั้งหลาย มีอันซ่อมแซมซึ่งเรือนอันคร่ำคราบแล้วเป็นต้นย่อมพินาศเหตุใดเพราะเหตุนั้นอันว่าพระดำรัสว่า อนุทานมลาคราดังนี้อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว อันว่ากายของคฤหัสถ์หรือว่าของบรรพชิตผู้ไม่กระทำอยู่ซึ่งอันชำระซึ่งสรีระหรือว่าซึ่งอันชำระซึ่งบริขาร ด้วยอำนาจแห่งความเกลียดคร้านเป็นกายมีวรรณะชั่วย่อมเป็นด้วยประการฉนี้เหตุใด เพราะเหตุนั้นอันว่าพระดำรัสว่ามะลังวันนสะโกสัจชังดังนี้อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว อันหนึ่งอันว่าโคทั้งหลายเหล่านั้นของบุคคลผู้รักษาอยู่ซึ่งโคทั้งหลายผู้ประพฤติหลับอยู่หรือว่าผู้เล่นอยู่ด้วยอำนาจแห่งความประมาทย่อมถึงทั่วซึ่งความพินาศด้วยเหตุมีอันแล่นไปสู่ที่ไม่ใช่ท่าเป็นต้นหรือว่าด้วยอุปัทวะมีเนื้อร้ายและโจรเป็นต้นหรือว่าด้วยอำนาจแห่งอันข้ามลงแล้วสู่ที่ทั้งหลายมีนาแห่งข้าวสาลีเป็นต้นของชนทั้งหลายเหล่าอื่นเคี้ยวกิน อันว่าเจ้าของย่อมถึงซึ่งอาชญาหรือว่าซึ่งการปริพาทแม้เอง ก็อีกอย่างหนึ่งอันว่ากิเลสทั้งหลายข้ามลงแล้วด้วยอำนาจแห่งความประมาทยังบรรพชิตผู้ไม่รักษาอยู่ซึ่งทวารทั้งหลายหก ย่อมให้เคลื่อนจากศาสนาเหตุใดเพราะเหตุนั้นอันว่าพระดำรัสว่าปมาโทรัคโตมะลังดังนี้อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว อันว่าอธิบายว่าก็อันว่าความประมาทนั้นชื่อว่าเป็นมลทินเพราะความที่แห่งความประมาทนั้น เป็นธรรมควรแก่ที่ตั้งแห่งมลทินเพราะอันนำมาซึ่งความพินาศย่อมเป็นดังนี้จบประโยคเก่ง ในการเป็นที่สุดลงแห่งเทศนาอันว่าชนทั้งหลายมากบรรลุแล้วซึ่งอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล อันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าโลลุทายีจบแล้ว